ไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้ยไม่ออกเว้ยไม่ออกเว้ยพี่ไม่ออกเลยเว้ย เฮ้ยพี่แม่งวิ่งว่ะพี่ เฮ้ยแม่งวิ่งว่ะวิ่งไปบักพี่มันวิ่งไปบักพี่ตามตามตามพี่
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
วิ่งไปบักกูไม่ให้มึงบักหรอกไอ้สัส เฮ้ยพี่มันเลงเราเหรอ
หายกระพริบแล้วเฮ้ยน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวยิงมันเว้ยมีตัวเขาแหลม ตาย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 ลบสอง ลบสองลบสองลบสอง
ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยต้องระวังตัวบนวิ่งมาหาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วสองตัวพี่มีสองตัวแป๊บนึงพี่มึงมันยังไม่เห็นผมมันมองไม่เห็น
น้องพีเข้ามาช่วยหน่อยเร็ว
มองไม่เห็นผมพี่มันมองไม่เห็นผม
มาอยู่เนี่ยเอาไงอะ
น้องพีวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาพี่วิ่งไปเก็บของก็ได้
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มีอีกมีอีก
มันอยู่
เรือบน
มีอีก
ไหนแล้วพี่
เรือเรือบนเขาเรือบนเขาพี่เรือบน
ต้นกันก่อนต้นกันก่อนพี่คราฟโลก่อน กันไว้กันไว้กันไว้
อยู่บนเนินอะ
พี่แม่งปิงสัตว์เลยวะ กันนะกันนะ
พี่ พี่พี่พี่จะบอกเหรอผมจะไปเก็บของนะ พี่ผมขอผมขอ เอ ดับเบิลยู กับเกาะเหล็ก
เอาไปเอาเอาอะไรไป
แม่ตีกันก่อนเหรอไม่รับอ่ะ
แป๊บนึง โอ้ยกระเป๋าเต็ม
ได้ดีเอ็กซ์หน่อยไว้สัตว์ เก็บไม่ได้ ออกไปเลย
โอเคออกละ ตั้งโลก่อน
แล้วพี่เก็บ ดี เอ็กซ์ ดิ เนี่ยพี่เอาโล่ตั้งทับไว้อะ
เดี๋ยวก็ตีโดนผมหรอก
ออกแล้วได้สไลด์แล้ว
ชิบหายมาเต็มเลยน้องพี่